เป็นวัดพระสิงห์มหาราชเนาะท่านผู้ชม นี่ ไปทำบุญกันไหม มาทันทีไม่ทำบุญไม่ได้นะ ถือน้ำให้
นี่
เป็นข้างในเนาะ ข้างในวัด
สัพพะทัง สัพพะลัง ภะวะตุ เม รักขัง สุรักขันตุ อุดร
อยู่เชียงค่อยๆก็ได้
วันทาใหญ่นะคะ วันทามิ เจติยัง สัง สัพพะทาเน สุขะเตเต สาเรริกธาตุมัง โพ เต พุทธโล
นี่กราบไหว้
กั ตถาวันนามิพุท
จะเจอ
ภวะปาละเต
เราจะเอาเทียนไปไว้ที่ไหน
ฮะ
เทียนไว้ตรงไหนอะ
อืม
นะโม เต ปิตัง ปนาจังยา นัง ยานาติยาปุริเว
อืม
จเต ยาสาจัง ตะกิริเก ตุมนา จัง เต
เออ
ยาตาจโย เลมุนิโน จักขัง ตังปาทัง ยานา มหาเตระสา จิตวันนามา ตวันนามา สมณโก โย นะตัง
ไปยืนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวหน้าปกให้ อืม เนี่ยตรงนี้แหละสว่าง อย่างเงี้ยเออ อืม เดี๋ยวเราพอแล้วมันถึง20นาที10บาทนะ แบงค์20นะ
มีป่ะ อยู่ในกระเป๋าแบงค์50
แบงค์พันกัน
ของเขาเนี่ย
อืม
มันมีเหรียญอยู่ในกระเป๋าเธอไม่เหรอวันนั้นให้ ตอนนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งต้นไม้เดินเอานี่ดิ เราก็ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วสิย่างเบิ่งรอบๆวัดเนาะ
ปิตาจยา ปิยมะปะ
วัดสวยดีนะ
ยาติม
นี่รอบๆก็มีต้นไม้เนาะ แล้วก็มีรถไฟฟ้า MRT เดินผ่าน เนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ ได้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยเราก็สิเดินทางกลับแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็สิไปนั่งรถไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก็สิไปนั่งรถไฟฟ้ากลับเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนสะพานเนาะ สะพานนี่ยาวขนาด นี่เนาะ นี่ครับอยู่บนสะพานเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม ข้างบนนี่เป็นทางรถไฟฟ้าเนาะ เป็นสะพานทางรถไฟฟ้า ที่ยาวที่สุดเนาะ นี่ ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังแล่นมา นี่ก็เป็นสะพานที่ยาวที่สุดเนาะ เท่าที่เห็นมาเนี่ย มีสะพานหม่องนี้แหละนะที่ยาว เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดสะพานยาวขนาดเนาะ ปวดหัวอยู่ ยาวบ่ยาวเบิ่งกันเนาะ <laughs> สะพานยาวขนาดท่านผู้ชมดูดิ ว้าว โอเคเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่เรา ได้ทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเดินทางกลับเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังย่าง กลับ เราก็ย่างอยู่บนสะพานเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคนหลายเท่าใด เพราะว่า มันอยู่ใกล้เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิมาอยู่ใกล้ๆ เราก็ย่างบนสะพาน ซึ่งแถวนี้ก็บ่เคยมาจักเทื่อ คือแบบว่าอยู่นอก ทางเดินสกายวอล์ก นี่แหละ สวยงามอลังการมากๆ เดินแล้วก็เหนื่อยๆ นี่นะท่านผู้ชม ทางเดินสกายวอล์ก ว้าว ยาวเหยียด นี่เราก็อยู่บนรถไฟฟ้าเนาะ บ่มีคนเนาะท่านผู้ชม รถไฟฟ้า <laughs> รถไฟฟ้ายังโล่ง สถานีเคหะเนาะ เดี๋ยวเราสิลงไปสถานีแยกลาดพร้าวเนาะ นี่ <laughs>